ก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส <laughs> เครื่องเน้นๆ ทำกินเอง เครื่องเน้นๆ มาเด้อพี่น้องจ๋า มากินก๋วยเตี๋ยวหมูกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเครื่องในหมู <coughs> เที่ยงบ่ายๆ ตีซื้อเครื่องในหมูมา มีเครื่องครบก็จัดการซะเลย กำลังร้อนๆ นั่นไม่ได้เดี๋ยวอืด <laughs> เดี๋ยวอืด อืดแล้วก็บ่แซ่บ มาจ้า มา มากินข้าวกับติ๊ก เอ้ย มากินก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ มาเด้อพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ แซ่บๆ แซ่บมากค่ะ ติ๊กรับประกันความอร่อย รับประกันความแซ่บ ดูเครื่อง สามีบอกเน้นเครื่องเยอะๆ <laughs> มาค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกันค่ะ ติ๊กค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อ